พี่สาวแฟนทอยทอยฟาดเดือดคอนเทนต์โกบอย ลั่นมันคือคอนเทนต์ที่ขาดหัวใจความเป็นมนุษย์ จากกรณีที่โกบอยจากช่อง KoBoyKrush ซึ่งเขาได้ทำรายการเพื่อนข้างใน รายการที่ได้ไปสัมภาษณ์คนที่อยู่ในเรือนจำและเทปล่าสุดโกบอยได้ไปสัมภาษณ์ทอยทอย อดีตนักแสดงซีรีส์ที่เป็นผู้ต้องหาแทงแฟนสาว ยี่สิบ กว่าแผลจนเสียชีวิต และศาลตัดสินให้เขาติดคุก สิบ ปี ตอนนี้เขาติดคุกมาได้แล้ว สอง ปี และเขาได้ออกมาเล่าถึงเหตุการณ์ในวันที่เกิดเหตุอย่างละเอียดครับ พร้อมกับยกนิ้วสาบานว่าเรื่องที่เล่ามันคือความจริง ซึ่งหลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ปรากฏว่าโกบอยเจอทัวร์ลงอย่างหนักเลยครับ โดยชาวเน็ตเขามองว่าการที่ทอยทอยออกมาพูดแบบนี้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความจริงหรือไม่นั้น คนตายก็ไม่มีสิทธิ์พูด และคอนเทนต์แบบนี้ไม่ให้เกียรติผู้ตาย และไม่นึกถึงใจของญาติๆที่เป็นผู้สูญเสียอีกด้วย ล่าสุดพี่สาวของผู้ตายก็ได้ออกมาโพสต์ฟาดเดือดถึงรายการของโกบอยครับ โดยเธอได้ออกมาโพสต์ว่าจากใจพี่สาวคนโตของนางฟ้าคนสวย คนหนึ่งอยู่ คนหนึ่งจากไป ใช่ว่าคนที่อยู่จะพูดยังไงก็ได้ บาดแผลบนร่างกายที่ถูกแทง สามสิบ กว่าแผล คือคำตอบที่ดีที่สุด เป็นคำตอบที่สามารถพูดแทนคนที่ไม่มีโอกาสพูดได้อย่างชัดเจน ฝันร้ายที่เกิดขึ้น มันเป็นความเจ็บปวดที่ไม่มีวันทำใจได้ของครอบครัวเรา กว่าพวกเราทุกคนที่เหลือจะประคับประคองชีวิต เยียวยาจิตใจใช้ชีวิตอยู่กับฝันร้ายมาถึงขนาดนี้ได้ พวกเราต้องพากันก้าวผ่านความเจ็บปวดนี้มาด้วยความพยายามมากแค่ไหน เป็นความเจ็บปวดที่คนอย่างพวกคุณไม่มีวันเข้าใจ ไม่อย่างนั้นคอนเทนต์ที่ขัดหัวใจของความเป็นมนุษย์ มันคงไม่ผุดขึ้นมากระตุ้น มาฉายภาพซ้ำความเจ็บปวดทางใจให้พวกเราแบบนี้ เราไม่ทราบเจตนาอันแท้จริงของพวกคุณว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ให้อะไรกับสังคม แต่อย่างน้อยขอให้นึกถึงจิตใจของครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ หวังว่าคุณจะเป็นสื่อและคนของสื่อที่ทำตัวมีประโยชน์ต่อสังคมจริงๆนะคะ แล้วแท็กไปที่ GoBoyKrush Hashtag สามใบเถาตลอดไป Hashtag คิดถึงสุดหัวใจ